ป้ายยามาอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นขนมจากทางใต้เลยโรตีกรอบสามรสนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดโทรแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้โทรแล้วนะครับ เร่งเสียงหน่อยครับเร่งเสียงหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากป้ายยาทาง1414 Plus นะครับขอบผมสิทธิโชคนะครับผมอันนี้พี่เอใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แหมก็ขอเพลงกระทงหลงทางให้หน่อยนะครับไม่ใช่ละอันนั้นพี่เอชยาอันนี้
คนละคนกันใช่ใช่
อ๋อ อันนี้พี่เอนะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับผม
สุราษฎร์ ใช่ครับผม
ผมโปรยหัว ตอนก่อนเข้ารายการไว้ว่าวันนี้จะมาป้ายยาขนมจากทางภาคใต้นะครับจากสุราษฎร์ก็คือโรตีกรอบสามรสใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
มัน ความเข้าใจคำว่าโรตีผมก็ เป็นที่มันจะมีแบบกระทะเขาเรียกกระทะใหญ่ๆที่เป็นแบนๆนะเนาะแล้วเขาก็จะ
อืมใช่
เอาแป้งที่เขาปั้นมาเป็นกลมๆเนี่ยมาตีตีตีให้มันแผ่นกว้างใหญ่ขึ้นแล้วก็ลงไปไว้ในกระทะแบนๆเนี่ยแล้วก็ทอดแล้วก็เสร็จแล้วก็
ครับ
พลิกด้านเสร็จแล้วพอมันได้ที่ก็เอานมราดเอาน้ำตาลโรยแล้วก็ม้วนเป็นกลมๆห่อกระดาษ แต่อันเนี้ยพอมาเป็นโรตีกรอบสามรสเนี่ยมันใช่แบบที่ผมคิดแบบนี้ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยมันเป็นยังไงครับ
แต่ชื่อ ใช่ใช่อ่าตัวแป้งอ่ะมันไม่ได้ต้องหมักแบบนั้นครับหมอคอม
ครับผม
มันจะแค่ ผสมแป้งแล้วก็เราก็นำตัวแป้งเนี้ยไปทอดก่อนอันดับแรกให้เป็นตัวขึ้นมาแต่ว่าตัวแป้งอะไม่ได้แพนแบนๆเหมือนกระทะแบนๆอย่างนั้นคือเราเป็น
ครับผม อืม
ทอดเป็นเหมือนแท่งๆได้เลย มันก็จะเป็นชิ้นๆครับ
อืม
หลังจากที่เราทอดตัวแป้งเสร็จแล้วเราก็มาพักไว้ให้แห้งหลังจากนั้นเราถึงจะเอาไปเคลือบไปเอาไม่เชิงเคลือบแต่เอาไปคลุก
อืม
ใช่แต่ตัวตอนคลุกอะครับรสชาติมันก็จะไม่ได้หวานขนาดนั้นมันก็จะมีเค็มๆมันๆมีรสชาติของพริกไทย
หืมมีพริกไทยด้วย
ถ้าหมอ ใช่ถ้ารสชาติอะจะคล้ายๆหมอเขาไม่แน่ใจว่าหรือเคยกินคลองแคลงทอดไหมคลองแคลงกรอบ
เคยครับเคยครับเคย
อะ รสชาติจะคล้ายๆแต่ว่าตัวแป้งไม่ได้เป็นแบบนี้มันจะเป็นแท่งๆแต่ว่ารสชาติอาจจะคล้ายคลึงกันประมาณนั้นครับคนที่เคยกินใช่อาจจะคล้ายคลองแคลงทอดอย่างเงี้ยคลองแคลงกรอบอย่างเงี้ยครับ
อืม คือ
มันจะคลุกคลุกคลุกแบบนั้นคลุกเคล้าแบบนั้น
แต่แป้งที่เรานำมาทำเนี่ยคือแป้งที่ใช้สำหรับทำโรตีใช่ไหมครับผม
ใช่ของเราจะใช้แป้งหมี่ครับใช้เป็นแป้งหมี่
อืม
ในการขึ้นตัวก่อนในการทอดเป็นตัวก่อนจะใช้แป้งหมี่ครับ
แล้ว
แต่ว่าในตัวเคลือบอะเราจะไม่ได้ใช้แบบแในการเคลือบ เราจะใช้น้ำตาลโตนด
อืม
น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวใช่
ครับผม
ในการเคลือบแล้วก็มีในส่วนของพริกไทยอาจจะอันนี้ก็จะเป็นสูตรของเราที่เราคิดว่ารสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมมันพอดีก็เป็นสูตรของเราที่เราคิดค้นในครอบครัวใช่ครับผมรสชาติกินเวลากินมันก็จะรู้สึกอรรถรสของความกรอบความนัวความเป็นถึงว่ากลมกล่อมครับมันไม่ได้โดดทางใดทางหนึ่ง
อืม อ๋อ คือ ครับ อืม เดี๋ยวนะครับแล้วพอเป็นอย่างเงี้ย ลักษณะของแต่ละชิ้นที่บอกว่าพอทำออกมาเนี่ยส่วนผสมต่างๆที่บอกมา กว่ามันจะมาเป็นโรตีกรอบเนี่ยตัวสามรสเนี่ย ลักษณะของชิ้นเนี่ยที่บอกพอดีคำกินเล่นตัวเนี้ยเหมือนเราเอาไว้กินเล่นเลยขนาดของชิ้นเนี่ยมันเป็นยังไงอะครับ
ใช่ ก็มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ต่างกันครับมันจะคล้ายๆตัวชิ้นอาจจะเหมือนแท่งเหมือนเรากินสแน็คแจ็คประมาณนั้นนะหมอคอมแต่ว่าอาจจะใหญ่กว่านั้นชิ้นเล็กต่างกันใช่แต่มันจะเป็นแท่งแท่งอาจจะไม่ได้ตรงเท่าทีเดียวนะเพราะว่าการทอดมันก็จะแบบมีงอบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ครับ อ่าอ่าอ่า
ตาม ลงในกระทะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นแท่งประมาณนั้น
อัน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ พี่เอเป็นคนทำร่วมกับทางครอบครัวใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับเป็นสินค้าในครัวเรือนซึ่งเราคิดว่ามันก็น่าจะพอที่ นำมาจำหน่ายได้ให้เพื่อนๆสมาชิกคนตาบอดได้ลองชิมอะไรเงี้ยผมก็เลยนำมาจำหน่ายแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมก็
ให้สมาชิกได้ลองสั่งไปทานดูอะไรเงี้ย
คือตอนจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มทำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยใช้ชื่อว่าอะไรนะครับตัวนี้
ก็ใช้ชื่อโรตีกรอบสามรสเลยครับหมอคอมแต่ว่าตัวแบรนด์อ่ะผมจะตั้งชื่อเป็นของผมเลยก็คือโรตีกรอบสามรส by เอ เลย
อ๋อก็คือพี่เอเป็น ตัวต้นตำรับของตรง
ใช่
ตัวนี้มาเลย
ใช่ใช่ครับ
ซึ่ง
ใช่ครับ
ปกตินะปัจจุบันเนี่ยก็มีการจำหน่ายในรูปแบบใส่ถุงหรือใส่กระป๋องนะครับอย่างนี้
ใส่เป็นกระปุกครับ
โอ้เป็นกระปุกกระปุกนะเป็น
ใช่กระปุกก็ใหญ่พอสมควรแต่ว่าก็พอปริมาณเพราะว่าน้ำหนักของเราอะกระปุกนึงอะจะอยู่ที่550กรัม
โอ้ครึ่งโล
ต่อหนึ่งกระปุก
อ่า
ไม่อาจจะไม่ถึงกับประมาณขีดครึ่งประมาณเกือบ 2 ขีดขีดครึ่งประมาณ150กรัม
อ๋อ อ๋อ150 กรัมนะครับผม
ใช่ ใช่
ประมาณ150กรัมนะครับเพื่อนๆซึ่งตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นกระป๋องเดี๋ยวผมลองกะให้เพื่อนๆคาดปริมาณได้ไหมเหมือนกระป๋องโกแก่กระป๋องใหญ่ได้ไหมครับอย่างนั้น
ครับตอน เคยเห็นถ้วยยำไหมหมอคอมที่เป็นกลมๆ
ถ้วยยำ
ทรงจะเป็นกลมๆประมาณนั้น
อ๋อเหมือนถ้วยสำหรับยำ
ใช่ใช่ถ้วยยำเวลาเราสั่งยำตามร้านนะครับเป็นถ้วยโฟมเป็นยำมันจะประมาณกลมๆแต่อาจจะใหญ่กว่านั้นหน่อยนึงแล้วก็มีฝาปิดอีกทีหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ๋อแล้ว อ๋อทำให้หยิบง่าย
ใช่ แต่ว่าตัวกระปุกอาจจะ ใช่แต่ตัวกระปุกอาจจะไม่ได้ทึบนะจะใส
อ๋อ
ครับ
ครับผมแล้ว ในส่วนของตรงเนี้ยเวลาเราทำมาเนี่ยหลายคนก็ แหมกลัวเรื่องในส่วนของน้ำมันตัวเนี้ยเรามีการแบบใช้ ในยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ของเรามันจะไม่ได้มันขนาดนั้นหมอคอม
ครับ
คือมันจะสะเด็ดน้ำมันแล้วคือมันแห้งแล้วตอนที่เราเอามาคลุกใช่เราไม่ได้คลุกตอนที่มันทอดใหม่ๆเราจะต้องรอให้น้ำมันสะเด็ดหรือแห้งแล้วเราไปมาส่งทำส่วนผสมของการคลุกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อือหือ
ใช่
พอทำเสร็จแล้วปุ๊บ
ความแห้งมันก็จะมีมันค่อนข้างใช่เราต้องพักก่อนให้แห้งคือเราเหมือนเราทอดตัวขึ้นมาก่อนของครับใช่ไม่ใช่ว่าเราทอดปุ๊บแล้วเราคลุกเลยแต่นั่นคือความมันมันก็จะยังมีอยู่แต่นี่คือเราคลุกแล้วก็พัก
อืม ครับ อ๋อเอาไว้ในตะแกรง
ให้พอสะเด็ดน้ำมันหรือแห้ง
อืม
ใช่ใช่
ทำให้แบบว่า คืออย่างน้อยต้อง
มันก็จะไม่มีความมันน้อยลง
น้ำมันก็สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยหมดแล้วจน ตัวแป้งน่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ที่เราทอดจนกรอบมันแห้งหมดแล้วแห้งน้ำมันหมดแล้วเราค่อยนำมาคลุกส่วนผสมที่เป็นสูตรของทางพี่เอเลยอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสารกันบูดล่ะครับโอ้โหหลายคนกลัว
อันนี้ของเราก็คือของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเพราะของเราทำสดใหม่ทุกวันก็คือเราสั่งตามออเดอร์ก็คือถ้าลูกค้าสั่งหรือมีสมาชิกสั่งเราก็ทำตามออเดอร์ทำปุ๊บเราก็ส่งเลยเพราะว่าสินค้าของเราอะเก็บได้เป็นเดือนแต่ว่าบางครั้งอะอาจจะกินหมดที่จะถึงเดือน
อืม อืม
เพราะว่ารสชาติเรากลมกล่อมอร่อยอยู่แล้ว
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าอยู่เชียงใหม่อยู่อุดรอยู่ขอนแก่นอยู่ลำปางอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยแต่พี่เออยู่สุราษฎร์มายังไงครับส่งได้ไหม
ใช่ เรามี ส่งได้ครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศ ใช่มีสามารถมีเก็บปลายทางได้เพียงแต่ลูกค้าแจ้งเราว่าสะดวกโอนหรือว่าเก็บปลายทางเราสามารถทำได้เลย
อ้าว
ส่งได้หมดทั่วประเทศครับ
พอมาถามอย่างนี้ปุ๊บ ขายเป็นกระป๋องก็คือเป็นเหมือน เขาเรียกผมขอเรียกเป็นหนึ่งถ้วยแล้วกันนะสำหรับหนึ่งถ้วยตรงนี้ฮะ
ได้ครับ
หนึ่งถ้วยใหญ่ตรงเนี้ย เราขายกันถ้วยเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
หนึ่งถ้วยก็คือราคา65 บาท ต่อหนึ่งถ้วยแต่ถ้า
65 บาท
ใช่ครับแต่ถ้าสั่งสามกระปุกเราส่งให้ฟรี
อ๋อคือหนึ่งกระปุกหรือหนึ่งถ้วยเนี่ย65แต่ถ้าสั่งสามเนี่ยส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยเหรอครับผม
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหแล้ว เดี๋ยวขอมาคุยถึงเรื่องรสชาติก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปถามว่าเอ๊ะแล้วติดต่อยังไงความกรุบกรอบเนี่ยพอดีผมเองก็ยังไม่ได้ลองชิมเลยนะมันเวลาลักษณะการกินของเราเนี่ยเมื่อกี้บอกเปรียบเทียบกับคองแคลงเนี่ยแต่เวลาพอมันใช้น้ำตาลมะพร้าวผสมพริกไทยเนี่ยผมก็ยังนึกไม่ออกแล้วพอมันออกมาเป็นเคี้ยวมันจะเคี้ยวเหมือนขนมกรุบกรอบเหมือน snack ทานเล่นเลยไหมอย่างเงี้ยครับช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
เหมือนครับมัน รสชาติมันก็จะกรอบอยู่แล้วมันอาจแต่ว่ามันไม่จะไม่ติดฟัน
อ๋อไม่ติดฟันเออ
มันจะกินเพลินหมอคอมครับ
อ่า คือ
ใช่ใช่มันจะไม่ติดฟันมันจะไม่ได้แข็งเหมือนคองแคงกรอบทั่วๆไปของเราจะกรอบพอดีใช่
อืม อืม ข้อดีเลยนะเนี่ยที่บอกไม่ติดฟันแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่
ตอนเนี้ยมีเพื่อนๆที่ เพื่อนๆพวกเราเนี่ยมาลองหาซื้อไปแล้วเขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างครับวันเนี้ย
ก็ทุกคนก็จะบอกว่าอร่อย
อืม
จากหลายๆคนที่ลองสั่งไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือเพื่อนเพื่อนตาดีที่เราช่วยอุดหนุนเราเราก็จะถามว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างทุกคนก็จะบอกว่าอร่อย
โอ้โห แหม่ก็มีเพื่อนๆหลายคนให้ข้อมูลแล้วเนาะแต่พอมาอย่างนี้ปุ๊บหลายคนก็บอกเอ๊ะราคาก็ไม่ได้สูงบางคนบอกว่า พูดอย่างนี้แล้วอร่อยจริงไหมต้องลองหาซื้อดู ดังนั้นช่องทางการติดต่อล่ะครับเราใช้ช่องทางไหนอย่างไรครับผม
ช่องทางการติดต่อก็จะมี2ช่องทางก็จะเป็นเบอร์โทรก็ได้หรือสามารถ add ไลน์มาสั่งซื้อก็ได้ครับ
อืมแล้วเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เนี่ยคือเบอร์เดียวกันเลยไหมครับ
เบอร์เดียวกันเลยครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์สามารถ
อ่า
add ไลน์ได้เลย
เบอร์โทรศัพท์พร้อมไลน์ที่ค้นหาเบอร์เนี้ยในไลน์นะครับผมคืออะไรครับผม
0926065701ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับผม
เบอร์นี้สามารถ 0926065701ครับ
พอเราอย่างเช่นเรา add ไลน์ไปแล้วจะเจอชื่อว่าอะไรอะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเป็นของแท้
ชื่อ Double A ครับ
อ๋อ Double A เลยนะครับผม
ใช่ ใช่พอเราใส่เบอร์โทร
อ่า
add ไลน์แล้วเพิ่มขึ้นมามันก็จะเป็นว่า Double A ใช่ครับก็สามารถ
ครับ
add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลย
ก็ทักไปแชทไปหวัดดีครับพี่เออยากได้โรตีกรอบสามรสนะครับผมเอ๊ะคำว่าสามรสเนี่ยพี่เอครับมันรสอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยผมว่าต้องมีหวานและ อืม
หวานแต่ว่าก็หวานแต่ไม่มาก
หวานไม่มากเพราะมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะ
แล้วก็ มีเค็มนิดหน่อย
เค็มนิดๆ
ใช่ ครับ
มีเผ็ดด้วยมาเห็นมีพริกไทยด้วยมันออกเผ็ดเปล่า
เผ็ดพริกไทยนิดนึงครับ
อื
มันไม่ได้เผ็ดมากครับมันก็จะมีรสชาติของพริกไทย ครับมันก็จะสามรสมันก็จะกลมกล่อมพอดีครับ
น้ำลายสอเลยครับเพื่อนๆครับสนใจครับขออีกทีหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็น add ไลน์ไปหรือโทรไปเลยโดยตรงที่ศูนย์เลยนะครับ
ช่องทางติดต่อก็สามารถที่จะโทรมาก็ได้หรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับที่เบอร์ 0926065701 ครับ
บอกว่าโทรมาจาก1414นะครับเนี่ยฟังป้ายยาปุ๊บพี่เอบอกว่าซื้อ3กระปุกส่งฟรีไปเลยใช่ไหมครับผมแห
ใช่แล้วครับ
มก็
สั่งสามกระปุกเราส่งให้ฟรี อยู่เหนืออีสานใต้ออกตะวันออกเราส่งได้หมดเลย
ครับ ยกเว้นนะครับอยู่ออสเตรเลีย
สามารถแจ้งได้มัน
อเมริกาอันนี้เดี๋ยวต้องมีค่าส่งพิเศษนะถ้าใครอยู่ทางนั้นนะครับผม
อันนั้นก็อาจจะต้องรอนิดนึง
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยครับ เกิดแบบเขาบอกว่าเอ๊ะอยากจะให้แบบว่าส่งเป็นของขวัญให้ใครแล้วอยากจะให้ติดไปว่าHappy Birthday Happy Valentine หรือสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะให้ทำการ์ดไปให้ด้วยอย่างเงี้ยทางพี่เอทำให้เขาได้
ได้ครับแจ้งได้
อ๋อแจ้งได้ด้วย
ถ้า ได้ครับแจ้งได้ใช่ใช่ในกรณีพิเศษอย่างนี้ก็แจ้ง
อืม
ต้องแจ้งเราล่วงหน้านิดนึงจะได้เตรียมอุปกรณ์เพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้ส่งแพ็กเกจขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นพิเศษหรือว่าส่งไปให้ใครเป็นพิเศษก็แจ้งล่วงหน้าได้ครับ
เยี่ยมเลยครับผมอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยไหมครับกับผลิตภัณฑ์ โรตีกรอบ3รส by เอ ของพี่เอจากสุราษฎร์ธานีกันครับ
ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกคนตาบอดนะครับก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของคนตาบอดด้วยกันเองเพื่อทำให้เราได้มีรายได้อะไรเงี้ยอยู่ในสังคมได้อะไรเงี้ย ถ้าสนใจก็ลองสั่งไปทานได้นะครับรับรองรสชาติอร่อยแน่นอนครับ
แหมขอบคุณพี่เอนะครับที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาป้ายยากับทางเราซึ่งใครมีผลิตภัณฑ์หรือมีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆอยากจะมาป้ายยากับทางเรา1414 Plus ทางเรายินดีนะครับผมจะเป็นสื่อกลางให้วันนี้ผมและก็พี่เอต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ดีครับ